สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้มาออกกำลังกาย อยู่หน้าพระใหญ่เขื่อนป่าสักนะคะ พอดีมาเห็นต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็เลย ชักภาพ เก็บภาพมาฝากนะคะบลูเบอร์รี่ค่ะ ลูกสุกเลยค่ะ สุก สุกเต็มต้นเลยนะคะ สี ค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ที่เต็มต้นเลยค่ะ อยู่ที่เขื่อนป่าสักนะคะ ที่ออกกำลังกายค่ะ วันนี้มาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ ทำหน้าที่มาฝากค่ะ นี่ก็สีสวยๆสุกใหญ่ ค่ะ ฝากน้องเกอร์ ช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ หรรษาพากินค่ะ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ ขอฝากเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ